ได้หลายไปได้หลายเก็บบักทั่ว เอ้าบ่จักน้ำจังเลย เก็บให้ซื้อบ่ เพราะว่าสิเก็บไปตำจัก สี่หาหน่วยเนี่ยแหละว่าตำหลายดอก บ่ใหญ่นะเก็บข้าวโพดโอ้เก็บบักทั่ว ฮะ หาหน่วยอย่าเอาจังเลย มันหน่อยติ พอจะไปตำเขาเบ้าหลายเอามาท่านหน่วยใหญ่ไปได้ตัวนี้ พุ่นน่ะ เก็บบักทั่วไปให้ยายขายไปขายพะนะ ว่ามันก็ออกดอกออกหน่วยดีอยู่ตัวนี้ โอ้ยบ่ทันได้เอาดอกหน่วยน้อยโพด ท่านได้หน่วยใหญ่ตัวนี้ เก็บได้พ่อกำไปเดี๋ยวนี้เจ้า
เย้อยู่พี่เจ้าก็ เอา ของไปขายเพิ่นตัว
โอ้ยเราไปหาขายเอาเอาแต่ข้าวโพดไปขาย
แม่นข้าวโพดแม่ไปพุ่นไหม
โอ้เก็บไปเราไปขายเองรถอันนี้
บ่แม่นเจ้าเอาไปกินก่อน
ข่อยเก็บเอาข่อยบ่เอาหลายหน่วยดอกเอาไปตำจักหน้อยข่อย
พุ่นไหม เขาหลัก
เก็บทั่วไปขาย
เจ้าเอาไป
เออขอสิเอาจัก บ่หลายดอกพี่ไงแล้วเก็บบักทั่ว บักทั่วบ่ได้ฉีดยา มันเลยเป็นบางงอกบางงอก เอาแต่ฮอร์โมนมาใส่
เจ้าไปเลยเจ้าสิบ่ทันขายเด้อ
ท่านท่านท่าน
ทันอยู่บ่
ท่านอยู่ออเดอร์เขาเจ้าเลยพักกะเจ็บข้าวเดียวกับพ่อ มาหลายได้มื้อนี้มื้อนี้ออเดอร์มาหลายมื้อนี้90 โลก็สิพอแล้ว ซ้ำก็สิมีเวลามาอัน รอติ เพราะว่ามันเหลืออีกบ่หลายก็พอแล้วนะ
ถ้าบ่เก็บมันสิอวบ
เออเก็บรถ โอ้น้ำมือตัวนี้ปล่อยน้ำใส่เขาตัวนี้จะปล่อยน้ำใส่เขาบ่ คือเขาเจ้า
เอาไปเพชรนี่แหละ
เขาเจ้าเอาน้ำใส่ไปล่ะ
ใส่แล้ว
อืม
เพิ่นมา เมื่อคืนมา
เพราะว่ามันเจ้าบ่ปล่อยน้ำใส่เขาเจ้าบ่สนอง โอ้หลายอยู่ดอกว่าติพี่ได้ห้างพี่ว่าพี่ต้นเนี่ย โอ้ได้อยู่นี่ ได้อยู่ดอกซ้ำจะได้ตำนะ เก็บบักทั่วเขาเจ้าไปตำ เขาเจ้าบ่ได้ฉีดยามันเลยเป็นงอๆอย่างเงี้ย เขาเจ้าเอาแตะฮอร์โมนมาฉีดพะนะ ก็เลยบ่งามปานใด ประมาณนี้ล่ะ ทั่วปลอดสารงอมางอปลูกผสมผสานกันมีฮอดแตง แตงอีหยังบ่นี่ แตงกวาติ แตงกวาน้อยพะนะ ได้อยู่นี่มีอยู่นี่ โอ้นวลได้กินอวบตัวนี่ เก็บมาหลายกับพ่อดอก คิดอยากตำจักหน่อย โอ้ ดอก ดอกกระไรดิเลย
เห็นบ่
ฮะ
มาก็มาเก็บไปตำ
เก็บอยู่
เขาก็เฮ็ดกินนำกัน
เออ
บอกว่า เฮ็ดให้มันถือเด้อซั่นดอก เจ้า
เฮ็ดให้มันถืกละปีรุ่นกว่าว่า คันปลูกหัวปีแล้วปลูกลา มันบ่เป็นท่าซั่นดอก มันเมื่อย มันฮ้อนซั่นดอก คนเก็บบักถั่วพุ่น ค่ะ ขอบคุณที่รับชม